<coughs> ก็สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องนักเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับ กับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ก็มีนะครับมาถึงชุดสรุป 2 ตัวล่างนะครับเนาะ ชุด 2 ตัวล่างนะครับ ดูซิว่างวดนี้จะหลุดหรือจะไปต่อนะครับเนาะนะครับ หลุดไม่เป็นไรครับ มีสูตรใหม่ทดแทนนะครับ <laughs> มีสูตรใหม่ทดแทนนะครับ แต่ถ้ามาไปต่อ แต่ถ้าไปต่อมาครบนะครับ ก็ ดีใจนะครับ ผิดพลาดยังไงนะครับ ผิดถูกยังไงแอดก็ขออภัยมาด้วยก็แล้วกันนะครับ กับ ชุดสรุปนะครับ เดี๋ยวแอดจะได้ดูชุดเต็ม 2 ตัวล่างไปก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูชุด สรุปบนล่างคัดแบบเน้นๆนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ฝากไปก่อนนะครับว่า ขอฝากเตือนไว้ก่อนนะครับว่า ทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนะครับแบ่งปันข้อมูลตัวเลขที่ได้จากการคำนวณ ย้อนหลังนะครับ และก็สถิติเท่านั้นนะครับ ตัวเลขที่ได้จากการคาดการณ์คะเนจากการคำนวณนะครับ และก็สถิตินั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับ สิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็โปรด ใช้วิจารณญาณและดุลพินิจด้วยตัวของท่านเองเด้อ นะครับ มันก็อาจจะงงนะครับว่า ในชุดนี้คือเนี่ยอันเนี้ยคือชุดผมก็ให้เป็นชุดสรุปแหละแต่เพื่อนๆคงจะ อาจจะดูไม่ได้กันนะเดี๋ยวผมจะมา ทำเป็นชุดสรุปให้ อันนี้ผมจับมาชุดเต็มให้นะครับเนาะก่อนวันจะออกมันใกล้วันแอดก็เลยมาลงตรงนี้ให้นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูข้อมูลของเราบ้างนะครับ นะครับหลัก10บนนะครับ3ตัวมา1ตัวนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ10ล่างของเราได้0 3 6นะครับนะ หลัก10ล่างของเรานะครับ0 3 6นะครับ ได้0 3และ6นะครับ หลักหน่วยล่างนะครับของเรา ได้ที่7และ0นะครับนะเพื่อนๆหลักหน่วยล่างได้7และ0นะครับนะ7และ0นะครับเราก็จะมา7และ0เนาะ นี่ก็เป็น3นะครับ0สิอันนี้ก็เป็น3อันนี้ก็เป็น6นะครับ ได้นะครับตัวที่เราได้คือ07นะครับ แล้วก็0นะครับ37 30นะครับ67 60นะครับนะ ทีนี้นะครับ 7นี่ไม่มาล่างนานแล้วนะเพื่อนๆนะ <laughs> 7นี่ไม่มาล่างนานแล้วนะครับนะ ถ้าเราดูดีๆนะครับ7นี่ไม่ได้มาล่างนานแล้วนะครับไปดูสถิติได้นะโอ้มาเพิ่งมาด้วยเนาะลืมไปเนี่ยเพิ่งมางวด47นะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเอาเราไปเทียบกับอีกสูตรหนึ่งนะครับที่ผมได้ลงให้ไปนะครับ ก็คือเด่นล่างนะครับเด่นล่าง8กับ7นะครับผมให้เด่นล่างนะครับ สูตรนี้นะครับนี่เด่นล่างนะครับ สถิตินะครับ2ตัวมา1ตัวนะครับนะวิธีการคำนวณก็ตามที่คิดให้นี่แหละนะครับ8กับ7นะครับดังนั้นนะครับ ผมให้ เด่นนะครับ ให้เด่นที่7และ8นะครับ8เราไม่มีนะครับตามสูตรเราไม่มีนะครับ ในเมื่อตามสูตรของเราไม่มีนะครับมันก็ต้อง เหลือแค่เลข7นะเพื่อนๆนะ ตัวที่7นะครับนะ6ชุดใครว่าเยอะ ก็ ไม่ว่ากันนะครับเนาะ6และ7เยอะก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะ ไม่ใช่6และ7เยอะนะ6ชุดใครว่าเยอะ <laughs> 6ชุดใครว่าเยอะนะครับนะ ในตัวของที่เรามีนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็37นะครับ67นี่ที่ผมให้เน้นๆนะครับเนาะ เพื่อนๆนะครับให้เน้นๆในชุด2ตัวล่างนะครับ มันก็จะไปชนกับอีกชุดหนึ่งที่แอด ได้ ทำให้ชมนะครับนี่นะครับ ในส่วนของนี่เห็นไหม นะครับถ้าเป็นบนเนี่ยนะครับก็คือ71นะครับส่วน7667ของเรามันก็มาชนนะครับ79เราไม่มีนะครับ มีแค่76ที่ชนตัวเดียวนะครับ76ชนตัวเดียวเนาะ07อันนี้เป็น79 71นะครับนะครับทีนี้นะครับก็จะไป เราไปตัดด้วยเลขดับเนาะดับของเรางวดที่แล้วหลัก10หลุดนะครับหลัก10ล่างหลุดนะครับ เพื่อนๆนะหลัก10ล่างงวดที่แล้วของเรามันหลุดนะเดี๋ยวแอด เปิดตำราคู่มือก่อนนะครับ <laughs> ขอเปิดตำราคู่มือก่อนนะครับนะ ไปดูสูตรดับ10ล่างนะครับ จะ ช่วยลดต้นทุนของเราได้หรือไม่หรือจะหนักกว่าเดิม <laughs> หนักกว่าเดิมไหมนะครับ มันต้องมีสถิติมีคู่มือนะครับเนาะ มันถึงจะโอเคนะครับนี่คู่มือของเรานะครับอันนี้สูตรหลักไอ้ดับ10ล่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูนะครับ นี่อันนี้มันออก57 58ออก58เลขออกอะไร ลืม47นะครับอันนี้ ออก47 47เนี่ย นะครับอันนี้ผ่านนะครับนะ ทีนี้มาถึงงวดที่ผ่านมานะครับมันคือ9นะครับ ตัวนั้นออก92นะครับ ผิดนะครับนี่ สูตร1สูตร2ถูก ผิดสูตรนี้นะครับผิดสูตรที่3นะครับนะโอ้สูตรที่2เนี่ยมันผิดเนี่ยมัน92เนี่ยนะครับที่ผมวงไว้นะ นี่อันนี้ก็ถือว่าผิดไปที่เดียวเขาถูกมานะครับเพื่อนๆนะเขาถูกมาเยอะแล้วนะครับงวดที่51แล้วนะครับ51งวดเพิ่งผิดไป1งวดคือ งวดที่แล้ว นะครับงวดที่แล้วที่ผ่านมาก็ลองดูอีกสักงวดหนึ่งนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะลองดูอีกสักงวดนะครับอ่ะ ไปดูวิธีทำนะครับวิธีทำนะครับ ในส่วนของวิธีทำนั้นนะครับ นี่ในส่วนของวิธีทำนะครับนะ วิธีทำนะครับก็จะใช้หลักพันนะครับเนาะพอผลรางวัลเขาออกแอดจะพา ไล่ดูนะครับคัดสรุปให้พร้อมในสูตรนี้งวดนี้เลยนะครับในคลิปนี้เลยนะครับเนาะ นะครับ นะครับผลรางวัลที่เราต้องเอามาทำก็มี2นะครับเอา2 9ตั้งรางวัลที่1นะครับ297นะครับ297 411นะครับ92นะครับ เขียนมาทั้งหมดเลยนะครับ181นะครับ789นะครับ101 664นะครับนี่คือผลรางวัลนะครับเราที่ใช้เอามาประมวลผลกันคือส่วนมากจะเป็นชุดนี้สูตรแรกนะครับใช้หลักพันบวก10บนนะครับ สูตรที่1นะครับ สูตรที่1นะครับ พันบวก10บนนะครับก็คือ7บวก1นะครับ7บวก1นะครับก็จะเท่ากับ8นะครับดับนึกว่านี้คือเลข8นะครับดับ10บนนะครับ อันนี้คือสูตรดับ10บนนะครับ10ล่างนะครับ สูตรดับ10ล่างนะครับ นี่คือสูตรดับ10ล่างนะครับดูดีๆนะเพื่อนๆนะนี่คือสูตรดับ10ล่างนะครับสูตรแรกได้8นะครับ ไปดูสูตรที่2นะครับสูตรที่2ตัวที่ต้องใช้มาหาค่าประมวลผลนะครับ หลักพันนะครับก็คือ7บวก10บนก็คือ1นะครับบวก10หมุนครั้งที่4นะครับก็คือ10หมุนครั้งที่4ก็คือเลข6นะครับนี่คือหมุนครั้งที่1 2 3 4นะครับหมุนครั้งที่4ก็คือเลข6หลัก10นะครับหมุนครั้งที่4นะครับ ทีนี้7ไปบวก1ก็เป็น8 8ไปบวก6นะครับ ก็จะเป็นนะครับ4นะครับนะทีนี้นะครับ ตัวที่2ดับได้แล้วนะครับได้เลข6นะครับสูตรดับนะครับไปดูสูตรดับสูตรที่3นะครับตัวที่ใช้ในการทำนะครับ ใช้หน่วยล่างบวกหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างบวกหน่วยล่างก็คือ2ตัวล่างมาออก92เนาะหลักหน่วยล่างก็คือเลข2นะครับนี่เขาเรียกหลักหน่วยเนาะอันนี้หลักหน่วยอันนี้หลัก10นะครับ เอา2มาบวก2นะครับก็จะเท่ากับ4นะครับดังนั้น สูตรดับ10ล่างของเราก็คือ6 8 4นะครับ เรากลับไปที่กระดาษหน้าชุดสรุปของเรานะครับสักครู่นะเพื่อนๆนะ ผมก็เพิ่งเขียนไปตะกี้แต่ทำไมหายโอ้คิดออกแล้ว นี่นะครับ684นะครับตัวที่ดับของเรานะครับ684ดับ6864นะครับดังนั้นนะครับ ตัวนี้ให้เบานะครับนะผมจะเขียนคำว่าเบานะครับนะครับ ไม่ได้ให้ว่าตัดนะครับ ดับก็ย่อมมีหลุดได้เช่นกันเด่นก็มีหลุดได้เช่นกันนะครับส่วนใครที่ชอบ ไปหา ตัวส่งตัวจากอาจารย์เข้ากลุ่มเข้าไลน์นะครับ เข้าค่าเขาใช้กลุ่มเนี่ย ก็ระวังนะครับ มันก็ใช่ว่าเขาจะมาตลอดหรอกนะครับนะ ผมให้ฟรีๆนะครับดูได้ฟรีๆเอาฟรีๆนะถ้าเข้าก็เข้าไม่เข้าก็ขออภัยก็แล้วกันไปดูส่วนสูตรดับหน่วยล่างนะครับทีนี้นะครับดับ10ล่างก็ในตัวนี้คือ6นะครับเราเบา6นะมันก็เหลือ0737ตัวเด่นนะครับนะตัวเด่นก็เหลืออยู่0737เบาได้คือ67นะครับไปดูสูตรดับหน่วยล่างนะครับนะ เมื่อดับ10ล่างไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นสูตรดับหน่วยล่างนะครับ สูตร ดับนะครับ หน่วย ล่างนะครับนะสูตรดับหน่วยล่างนะครับ วิธีทำนะครับใช้10ล่างนะครับ ผลลัพธ์ออก92นะครับ10ล่างก็คือเลข9นะครับ เอา9มาบวก1นะครับนี่คือสูตรที่1นะครับ นะ9บวก1นะครับก็จะเท่ากับ0นะครับ มาดูในสูตรที่2นะครับที่ใช้ทำนะครับเพื่อหาผลลัพธ์นะ ก็คือนะครับ เอาหน่วยล่างมาตั้งนะครับนี่คือหลักที่ต้องดับนะครับดับหน่วยล่างก็คือเลข2นะครับนะ51งวดผิดไป2งวดนะครับแต่ไม่ได้ผิดต่อเนื่องกันนะ10งวดผิดครั้งหนึ่ง15งวดผิดครั้งหนึ่งนะครับนะดังนั้นดับหน่วยล่างก็คือ0และ2นะครับ ไปดูสถิติการดับสูตรดับหลักหน่วยล่างกันนะครับ สูตรดับหน่วยล่างอยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมนะครับสถิติยาวมากเลยนะครับ ของงวดนั้นออก47นะครับ ไม่มาเลยนะครับ นี่นะครับ ไอ้เขียนให้ปากกาแดงคือหลักหน่วยล่างนะครับผ่านนะครับนะไม่มาสักตัวเลยแล้วงวดที่แล้วนะครับ งวดที่47เนี้ยนะครับ47เนี่ยผมเขียนไว้5กับ7นะครับแต่ไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับนะ ก็ลงไปอีกหลายหน้าอยู่หน้าอื่นนะครับมาดูในงวดนี้สินะครับทีนี้อันนี้มันออก92นะครับเนาะหลักหน่วยล่าง ของเราคือเลข2ตัวที่เราเนี่ยดับตัวนี้คือปากกาแดงเขียนเนี่ย มันไม่มีเลข2มันก็ผ่านนะครับในงวดของวันที่1 266นะครับทีนี้ ดับในงวดนี้ของหลักหน่วยล่างของเราก็คือ0และ2นะครับทีนี้ มาดูนะครับ0และ2นั้น ตัดได้เลยครับนี่มี0และ2ไม่มีแค่เลข0นะตัดได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นะครับ ตัดนะครับ ไม่ให้เน้นไม่ให้หนักนะครับ ให้เบานะครับ ให้เบา นี่นะครับ ให้เน้นให้เบานะครับ ที่เหลือลอตเตอรี่ที่น่าจะลุ้นที่สุดก็คือ 07 37 นะครับนะ สูตรดับผมก็ให้แล้ว ผมตัดตามสูตรนะครับ ได้เลขเด่นมาก็ต้องมีเลขดับตัดออกเพื่อลดต้นทุนนะครับเนาะเพื่อจะได้หาลอตเตอรี่ให้เยอะๆนะครับ กับชุดเดียวนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้คงจะจบเพียงแต่เท่านี้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ ช่องเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับ ช่องที่ 2 ก็เป็นเลขเด็ดงวดนี้ Channel ช่องที่ 3 ก็คือเลขเด็ดไทยลอตเตอรี่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเข้าไปดูกดติดตามนะครับเนาะนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับชุดสรุป 2 ตัวล่างแอดก็ได้เน้นให้ไปแล้วก็เป็นชุดนี้เนี่ยครับตามนี้แหละนะครับ เพื่อนๆนะครับ ผมขอ ลงชื่อช่องด้วยเดี๋ยวจะมีคนถามหานะครับ <laughs> กว่ามีท่านถามหานะครับ มันจะ <laughs> ได้ตามหาเจอนะครับ ช่องนะครับ เลขเด็ดนะครับ แอดต่อนะครับ Channel นะครับเนาะ นะครับยังไงก็ขอฝาก ด้วยกันนะครับ เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้คงจะจบเพียงแต่เท่านี้นะครับ เพื่อนๆอ่ะบ๊ายบายสวัสดีครับ